ก็สำหรับในการเดินทางของวอลเลย์บอลหญิง U18 นะครับ ก็เดินทางระยะ <coughs> เวลานานนิดนึงนะเพราะว่าในการเดินทางมาเม็กซิโกเนี่ยถึงเราเวลาเราถึงเม็กซิโกเนี่ยเราต้องเดินทางในเรื่องของรถบัสมาเพราะว่าถ้าเรารอที่จะเดินทางเครื่องเนี่ยเราต้องรออีก1วัน เราต้องพักในสนามบินเราเลย กลัวนักกีฬาจะล้าจากการเดินทางเราก็เลยตัดสินใจในเรื่องของการเดินทางแทนในเรื่องของการเดินทางโดยรถบัสนะครับแล้วก็มาปรับสภาพในเรื่องของเวลาซึ่งมีความแตกต่าง กับประเทศไทยของเราเนี่ยประมาณ 12 ชั่วโมง ซึ่งนักกีฬามาถึง ก็สามารถปรับเรื่องของเวลาได้พอประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องการซ้อมวันนี้ก็ <coughs> ดูประเมินสถานการณ์ในเรื่องของร่างกายก็ นักกีฬาก็ปรับสภาพได้ดีนะครับ ในเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็ พละกำลังก็น่าจะกลับคืนมาครับผมครับ
โอเคอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลหน่อยไหมครับ
ก็ขอให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะก็ติดตามเชียร์น้องๆวอลเลย์บอล U18 ทุกๆแมตช์นะครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับผม